มาแล้วนะคะสำหรับเลขเด็ดจากแม่น้ำหนึ่ง ในงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปล่อยก่อนเพื่อนเลยนะคะ ต้องขอบอกว่าเจ้ามืออยู่ไม่เป็นสุขแน่นอน เพราะทางแม่น้ำหนึ่ง ให้หวยแม่นมาก เข้าตรงแทบทุกงวด เข้าตรงๆ นับห้างวดติดต่อกันแล้วนะคะ กลับมาดังอีกรอบ ให้หวยแม่นอีกรอบ เจ้ามือเตรียมรออันเลขกันอีกแล้ว รีบทำการหาซื้อด่วนๆเลยนะคะ ก่อนที่จะอดลุ้นโชค รางวัลใหญ่ ก่อนอื่นเลย เราไปทำความรู้จักกับแม่น้ำหนึ่งกันก่อนนะคะ สำหรับแม่น้ำหนึ่งนะคะ เป็นเจ้าแม่ใบ้หวยคนดังที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งล้านคน เพราะในปี สองพันห้าร้อยสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้ให้เลขสองตัวตรงๆ เข้ามากกว่า สิบ งวดติด สื่อหลายช่องทางได้ออกมาทำข่าวจนโด่งดังไปทั่วประเทศ ให้แนวทางเลขเด็ด แม่นมาก ให้หวยทีไร เป็นเลขดัง และเป็นเลขอั้นทุกที และแม่น้ำหนึ่ง ยังเป็นเจ้าแม่คนดังที่เซียนหวยยกให้เป็นอันดับต้นๆ ในเรื่องของความแม่นเลยก็ว่าได้นะคะ โดยสามารถติดตามแม่น้ำหนึ่งได้ ที่เพจแม่น้ำหนึ่ง แปดแปดแปด สามารถไปกดติดตามแม่น้ำหนึ่งได้เลยนะคะ และสำหรับในงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทางแม่น้ำหนึ่ง ได้ปล่อยแนวทางเลขเด็ดออกมา ให้เราได้หาซื้อเลขกันแล้วนะคะ โดยได้บอกว่า ใครไม่รีบ แต่หนูรีบ ซึ่งเลขจากแม่น้ำหนึ่ง คือเลขชุดดังต่อไปนี้ โดยในงวดนี้ทางแม่น้ำหนึ่ง ได้ให้เลขเด่นเลขฟัน คือเลขแปด เลขสองตัวตรงๆ คือ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ด เลขสามตัวเน้นๆที่เราไม่ควรพลาด คือ แปดหนึ่งสอง สามารถซื้อตรงๆได้เลย หรือจะซื้อกลับไปกลับมาก็ได้นะคะ สามารถนำเลขเด็ดจากแม่น้ำหนึ่ง ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภ วาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และนอกจากเลขเด็ดจากแม่น้ำหนึ่งแล้ว อีกหนึ่งเลขเด็ดจากเจ้าพ่อใบ้หวยคนดัง ที่เราจะพลาดไม่ได้เช่นกัน คือแนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้เจ้าพ่อเลขวิ่ง ซึ่งให้หวยแม่นมากเช่นเดียวกันนะคะ สามารถดูแนวทางเลขเด็ดเพิ่มเติม คือเลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้เจ้าพ่อเลขวิ่ง ได้เลยนะคะ มาแล้วนะคะ เลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้เจ้าพ่อเลขวิ่ง ในงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ต้องขอบอกว่ากระแสมาแรงสุดๆเลยนะคะสำหรับแนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้เจ้าพ่อเลขวิ่ง ที่กำลังกลายเป็นที่พูดถึงในกลุ่มคอหวย และนักเสี่ยงโชคมากเป็นพิเศษ เพราะทางอาจารย์นอตตี้ได้ให้เลขเด็ดเข้ารางวัลเลขท้ายสองตัวแบบตรงๆ หลายงวดติดต่อกัน ซึ่งในงวดนี้ทางอาจารย์นอตตี้ได้ออกมาปล่อยตัวเลขให้ชมกันแล้วนะคะ รีบทำการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้เลย ก่อนที่เลขจะหาซื้อยาก เพราะปล่อยออกมาทีไรเป็นกระแสทุกที เลขเกลี้ยงทุกแผง เจ้ามืออั้นหมด คอหวยหลายคนยกให้เป็นอันดับต้นๆในเรื่องของความแม่น ณ ตอนนี้เลยก็ว่าได้ ใครที่ไม่ตาม ถือว่าพลาดมาก ซึ่งได้ปล่อยออกมาสดๆร้อนๆนะคะสำหรับแนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้เจ้าพ่อเลขวิ่ง โดยในงวดนี้ทางอาจารย์นอตตี้ได้ให้แนวทางเลขเด่น ไม่ว่าจะเป็นเลขสองตัวหรือเลขสามตัว ให้เราไปหาซื้อสลากรัฐบาล ซึ่งทางอาจารย์นอตตี้เองได้มีการเหมาซื้อลอตเตอรี่จนเกลี้ยงแผงแล้วนะคะ โดยเลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้ในงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้ปล่อยแนวทางเลขเด็ด ดังต่อไปนี้ เลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้ได้ปล่อยแนวทางสำหรับในงวดประจำวันพุธที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งทางอาจารย์ได้มีการกำชับมาว่าจะซื้อเลขหรือเล่นเลขอะไรก็ได้ แต่ต้องมีเลขสองผสมอยู่ด้วย และยังได้ชี้เป้าเลขท้ายสองตัวและสามตัวตรงๆ ให้มาแบบเน้นๆชัดๆ คือเลขดังนี้ สำหรับเลขท้ายสองตัวคือ สองห้า สองหนึ่ง ห้าหนึ่ง และ สองสาม ในส่วนของเลขท้ายสามตัวตรงๆ คือ สองห้าหนึ่ง และ สองห้าศูนย์ เลขท้ายสองตัวเม็ดเดียวเน้นๆ คือ สองห้า และ ห้าสอง สามารถนำเลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ ในส่วนของคนที่ไม่เคยถูกหวย ไม่ค่อยมีโชคมีลาภ ลองทำการสวดมนต์เพื่อเป็นการเพิ่มสิริมงคล เพิ่มโชคเพิ่มลาภให้กับตัวเอง ตามบทสวดต่อไปนี้ได้เลย คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง คาถาขอนิมิต สวดก่อนนอน สวดก่อนวันหวยออก หรือใช้สวดก่อนซื้อหวยตามเวลาที่สะดวก ตั้งนะโมสามจบ สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมามะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะ มนุสานัง อุอัคหะ นิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมามะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะ มนุสานัง อุอัคหะ นิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมามะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะ มนุสานัง อุอัคหะ นิมิตตัง ขอให้สวดภาวนาร้อยแปดจบได้ยิ่งดี ขอให้สมหวังทุกประการ รวยโชครวยลาภ ถูกหวยตลอดทุกคนนะคะ ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค ดวงชะตาโชคลาภวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ